อ่ะสวัสดีครับ เอา เอฟ ซี พ่อทองแหล่ ทั่วโลก เอาท่านผู้ชม มามาที่นี่มื้อนี้โอ้บรรยากาศไหมเดี๋ยว คอยที่นั่งว่าให้ฟังอันนี้คอยยืนนี่นะครับเดี๋ยวนี้ยืนตรงเฮี้ยนหน่อยพอทองแหล่คนเดิมว้าวเจ้าบรรยากาศคือดีแต่ว่าเอาเฮี้ยนจังสีแล้วเฮี้ยน คนโสดเนาะอยู่ผู้เดียวจังสีครับด้านี่ผมอยู่สั่นตั้งเทิง ผู้ละคนเห็นว่าเฮี้ยนเฮี้ยนหลังงามๆต่อไปนี่เฮี้ยนผู้ใดนอพอนะ จักละนะครับด้าพุ่นเอาพ่อเดี๋ยวมาคุยกับข่อยกันนะ ข่อยมีแนวสิมาว่ากับหมู่เจ้าให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าพร้อมเนาะครับเนาะ อืมบ่ได้ไปใส่นี่หาทางสิเว้ากับหมู่เจ้าเด้คิดฮอดคิดถึงเด้เนาะครับเนาะ <coughs> ขออภัยครับมา เบิ่งเบิ่งพร้อมกันเบิ่งหยังล่ะเบิ่งข่อยเว้าตัวอืม อ่ะ มีโชคมีลาภให้พร้อม อืม สวัสดีครับ <coughs> เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชม มื้อนี้เออรู้สึกว่าฝนตกนี่ ก็เมื่อวานค่ำๆนี่ยังบ่ทันเศร้าเลยครับฝนตกดินหมูเจ้าจังบ่ฝนตกดินน่ะ ฝนตกดินบ้านค่อยออกไปใส่ไม่ได้ว่าสิไปถ่ายทำรายการ คือไปบ่ได้ครับบัดนี้ติอยู่เฮียนนี่เอ้ย บรรยากาศหนานอน หนานอนหนายังนะมื้อนี้บรรยากาศดีอย่างคักฝนตกดิน อืม คิดได้คิดฮอดมื้อเจ้าเออ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก ก็สิมาเว้าสู่กันฟังมีโชคมีลาภให้ เออ คิดฮอดเด้นี่จังจังสิไปไสแหมเว้ากับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมก็น่าพอนะให้โชคให้ลาภเพิ่นนำมีเลขคัดเอาตัวตัวเป้งๆเปรียบเทียบกับแม่มดแดงตินี่ล่ะเป้งๆแม่เป้งแม่เนาะครับเนาะ บ่เคยพลาดเดี๋ยวมาบวก คือเอาตัวตัวยิ่งใหญ่ตัวแม่เป้งมาละมารวมร่วมเสียงประสานเรียบเรียงเสียงประสานให้ท่านผู้ชม นี่ละงวดนี่ละเออหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่มือเจ้าเอ้ย เดี๋ยวก็เขียนก่อน ผมว่าเขียน เขียนไปน้ำบอกมือเจ้าไปน้ำตัวมันหันออกตัวไหนนอ พอต้องเหนือคนแล ผู้ลางคนเขาบอกหูเนี่ยเดี๋ยวก็สิบอก เลขหน้านั่นหกสี่แปดเลขหน้าเด้นี่ เดี๋ยวนี้เลขหน้าอีกตัวหนึ่งกะ ห้าหกหนึ่งอืมห้าหกหนึ่งเลขหน้าบัดที่นี่สองตัวเออของเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งเลขเออเลขท้ายของลอตเตอรี่ <coughs> ขออภัยครับเก้าหนึ่งเก้ากับสี่เก้าสามนี่ สองตัวสิฮ่าฮ่าฮ่าศูนย์ศูนย์ คุณมาได้ไงอ่ะ เออศูนย์ศูนย์นี่แต่ก่อนคุณไปอยู่ไหน เดี๋ยวนี้มี มีสิแข่งกับศูนย์ศูนย์ก็มีเดี๋ยวหนึ่งพฤศจิเออพฤศจิกานี่เดี๋ยวบ่ต้องเรียนสิบอกดอกอืมผมไปก่อนตัวเนาะ บัดนี้เด็กไทยวันที่หนึ่งเตะบ่ทันน่ะสี่แปดสองเก้าหกสองสี่แปดสองเก้าหกสองนี่โอ้สัมผัสกันดีเนาะ เออระหว่างสามตัวหน้ากับสามตัวหลังคล้ายๆกันค่ายยังตี สี่แปดสองลงท้ายกับลงสองเก้าหกสองกับลงท้ายสองเอาคิดเอาเดี๋ยว เบื้องช่องบ่ต้องแลคนเดิมมูเจ้าตี เอ่อหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่โอ้ย มันบ่ธรรมดาเลยคันมีบ่ยากนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนค่อยเขียนก่อนอืม จะเข้าจะวายจะเข้า บ่ใช่นี่ ไม่มาเตรียมเขียนมานะคือว่าเขียนใส่หยังให้มึงทุกข่อยเบิ่งเถอะนี่ละของแท้ นะครับเนาะเดี๋ยวก่อนเอาหมดสามตัวก่อนนะอืม โดยใหญ่เลยเนาะเฮา เฮากับไผอยู่นี่ เฮากับไผแล้ว คุยว่าเฮากับ เอฟ ซี บ่ได้กล้าแตะติเนาะครับเนาะ กล้าแตะ เอฟ ซี บ่ต้องเรียกคนเดิมบ่เดี๋ยวคัดสามตัวให้ดอกนี่ ใจเย็นไว้ก่อนท่านผู้ชม ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งคอยสินอนเบิดมือโอ้อากาศหนานอนเด็ด ผู้เจ้าหัวต้น กินอิ่ม นอนกินอิ่มแล้วสิไปไส บ่มีอะไรเฮ็ดก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านตัว สิไปไส ฝนตกดินจังซี่ตัวบรรยากาศดี น้ำไฟบ่ต้องเปลืองอืม เขียนไปโลดมันจะไม่จมบ่ได้จมผมก็เว้าไปตามภาษาพระต้องแลคนเดิมนะครับอืม เดี๋ยวก่อนไปคัดสองตัวมือเจ้าก่อนนี่ อืม เดี๋ยวว่าตัวไหนเด่นบ่เด่นเดี๋ยวสิบอกอยู่ว่องให้ดอกนี่ เนาะครับเนาะ มันตั้งใจเบิ่งเป็นอย่างมือเจ้า แค่ไว้นำว่าผู้ละคนนี่ขันออกมาติโอ้ยลืมหามเว้านะลืม บอกได้เที่ยวเด้ แล้วก็เอียงอีก เอาเด็กมากกว่าต้องเรียนให้มือเจ้าโลดนำใส่ไปนำ เด็กมากกว่าต้องเรียนคนเดิมมือเจ้าอย่าพลาดเด้อ ธรรมดาเด้อข่อย เดี๋ยวจัดให้งวดนี้ละ เอาแต่แม่เปียกมาให้บวกก็พ้นตกพอดีนี่ โอ้สุดยอดเลย อึบ ฝนนี่ก็ซอยเดียวพอต้องแดอยู่ซอยไหนไหน โอ้ยข่อยไม่เจ้าไปยุบกัด ตกพอต้องแลคนเดิม นี่ละให้ท่านผู้ชมไปโลดอยู่กับเฮียนเท่านี่แม่อยู่ครับ เอาที่นี่ตัวหนึ่งอีกที อืมเออเออเออนี่ตัวเด่น เดี๋ยวผมจะว่องไว้ให้ดอกว่าว่าเด่นบ่เด่นปึ๊บ เออมันสิมาจะไหนมาจะไหนเดี๋ยวผมต้องเรียกว่องให้ เดี๋ยวพระเจ้าก็จะถามอีกว่า บ่บอกเนี่ยว่าตัวไหนเด่นพอมันหลายตัวโหดแม่นอยู่ เอาให้ผมตัดสินใจให้น้ำก็ได้ นะครับเนาะ ได้เบิดละพอต้องเรียกคนเดิม ว่าสิว่าหาโชคหาลาภให้มุเจ้าสิ เนาะมาที่นี่วันถอกวันทีอันเดิมนั่นผมไม่ได้ลงเนื้อผมจะเขียนแต่ตัวเลขขานบอกเอา ก็ได้หรอกอยู่ในเอ่อช่อง เบ้าก้มหน้าเขียนเบ้าไปแต่ว่าบ่เบิ่งหน้ามูตัวข่อยเบิ่งอยู่ครับ กำลังเบิ่งเอาแล้วเหรอ ใช่ล่ะ มาที่นี่ก็เริ่มเขาเรื่องเขาเล่า พอต้องแลคนเดิม เอาผู้ชม คืองวดประจำวันที่เออหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ พอต้องแลอยากลงหน่อยแน่นะครับนะอยากลงหน่อยแน่ว่าถามว่าเป็นหยัง เออฟ้าฝนมันเออบรรยากาศบ่ค่อยให้ที่ได้ไปถ่ายทำรายการนะครับเนาะนะผู้ใดอยาก ผู้ลางคนก็ว่าผู้ลางคนเพิ่นเม่นมาบอกเขาต้องแลว่า เอฟซี เจ้าเจ้าจะมาจม ผีลืม อยู่ปูเฮียอยู่ปูคุณหัน อ่าผมบอกแล้วผมไปปูคุณหันนะครับแต่ว่าผมไปแล้วผมบ่เห็นเซียมซี่ครับ ผมบ่เห็นเซียมซี่เศษเออเศษนี่นี่เลขเก้าครับเออผมบ่เห็นคันว่าอยู่ในกระบอกปูคุณหารกะผมก็นับเบิ่งมันก็ครบ คันเป็นปูคุณหารเกินอีกไม่อีกไม่หนึ่งมีเลขเก้าสองตัวอาจจะเป็นของผมอันนี้บ่มีไหมครับ ผู้ใดเก็บไว้ให้กะ บอกนะ บ่เป็นว่าเกี่ยวกับบ่เป็นยังครับก็บอกบอกซื่อๆอืมให้เราก็ไม่ก็ได้นะ ที่เว้าเดี๋ยวผมต้องได้ให้เราละ เอาวันนี้นี่เต้ อืมมาว่าพอยังนี่ บัดที่นี่ที่มาเว้าเรื่องโชคลาภเดี๋ยวบัดที่นี่ เอา เอาเจ้าเอ่อสีว่าให้ฟังจังก่อน สามตัวนี่พอต้องแลให้เด่นมือเจ้านี่งวดที่มานี่นะครับได้ผมวงไว้แล้ว เออสิเข้ากับสารใดบ่เออมือเจ้าก็เบิ่งไปจังสาร อย่าลืมนะครับนะ ผมสิบอกก่อน เอ่อปูอาดีอยู่โน่นขมิ้น ผมสิบอกมูเจ้าด้วยคลิปนี้เอ่อเตือนมูเจ้าฟังจะชัด เซียมซี่อยู่ในกระบอกพอทองแลคนเดิมมันดิ้นมันสลับเปลี่ยนของมันเองอยู่ในกระบอก ผมผมคิดในใจพอทองแลเจอแล้ว ผมสิเขย่าสองเทือเพิ่นกับมาจาดผมทั้งสองเทือหรือว่าเขย่าได้เทือที่สามมั้ง เออเลขสองตัวเออปูอาลีอยู่โน่นขมิ้นนี่คือซีหานะครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ สารนี่เออพอทองแลคนเดิมบ่เคยไปบ่เคยไปจะเถื่อได้ยินแต่เขาซาเขาลือกันว่าผู้ใดบ่แน่กินบ่แข็งห้ามเด็ดขาดคือโน่นขมิ้น พอทองแลไปแล้วครับ นั่นแหละครับเออเซียมซี่สลับเอง เลขสองตัวคือสี่หาเดี๋ยวสิว่าบ่บอกกัน ผู้ใดมีโทรศัพท์มีไอโฟนมูเจ้าก็ต้องเออ คันจะพูดก็ต้องเบิ่งในโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับเนาะช่องพอต้องแลคนเดิมพิมพ์ไป YouTube ได้นี่เออพอต้องแลคนเดิมว้าวบนบ่เห็นเด้บ่เห็นข่อยเด้ อืม เบิ่ง เออ ขานมาเนาะ ขานก็ได้ก็ถึงขานถึงให้เบิ่งหรอวะ อ้าวสามตัวบ่หลายสามศูนย์หกกับสามหกเก้า นี่คือเลขเออสามตัวหมดสามตัววันที่สองตัวที่ หกสามสี่สองสองหนึ่งเจ็ดหกศูนย์แปด ห้าสองสองเก้า เก้าเก้านี่คือตัวเด่นของพอทองแหล่ที่ให้ท่านผู้ชมงวดนี่เลยได้ใจเลยนี่เก้าเก้าออกศูนย์ศูนย์แล้วออกต่ำสุดแล้วมันจะมาออกบนสุดคือเก้าเก้าเนื้อมูนี่อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ขันออกศูนย์ศูนย์ได้เก้าเก้าเป็นหยังเสือกว่าได้แม่นบ่ผู้เจ้าอือเอา เอาพอนะ อาแบบที่นี่ก็ นี่แหละครับมีเนื้อมาฝากมาตอนคิดฮอดคิดถึงหมู่เจ้าก็เลยได้มาเว้าสู่กันฟังเอาเบียร์เปงมาให้หมู่เจ้าเรียบเรียงเสียงประสานมาให้ เอฟ ซี พอต้องเรียนโดยตรงได้นี่เออถามว่าไปยังที อากาศดีอารมณ์ดี นอนสบาย รับแล้วรับอีกฝันเอาเด็กให้เบืองเอาโชคอะไรหมู่เจ้าเดียว อืมเนาะครับเนาะนี่ละ พ่อเดี๋ยวพ่อจะบูเบิ้งพ่อหมู่เจ้าเบิ้งเดี๋ยวตี รออาลาตัวไม่ได้เว้าหลายเลยนี่ เออก็บ่ได้ไปเว้าหลายยายห้างบ่ได้เด้ขนาดเว้าอยู่เฮียนเจ้าของอยู่ห้องเจ้าของนี่แหละครับ เออห้องนอนของคนจนๆจะมีใครสนคนจนอย่างเราโอ้ยบ่ได้ยังเว้าได้หยังพาข่อยตู้ข่อยมาเบิ่งครับครับเดี๋ยวพาเบิ่งเด่นอืม มาเบิ่งนำกันตัวข่อยว่ามาคนเว้าหลายวะแม่นอยู่มา เว้าหลายก็บ่เว้าต้นเนาะข่อย ฟังหมู่เจ้าอยู่เด้อ่ะ เบิ่ง คักๆโลดนี่ คือยังผมขาดไปขาดไว้ไว้นี่เอานี่นะครับ นี่นะครับเออแค่ไว้ได้นี่ นี่ละพอต้องเรียเอาแต่แม่เปียงที่วงกลมไว้นี่คือของพอต้องเรียโดยตรง เก้าเก้าออกศูนย์ศูนย์เดียวที่บอกเก้าเก้าถึงอย่างเอาอันนี้ก็คือได้นี่แหละครับ อืมแคปไว้ สามศูนย์หกอืมสามเอ่อหกเก้า หกสามสี่สองสองหนึ่งเจ็ดหกศูนย์แปดห้าสอง สองเก้าเก้าเก้านี่ เกิดอะไรเวิร์ดนะครับละอืมพอ พอบ่เนาะพอตัว เบิ่งแล้วนะคือเข้าใจตัวเอาจบข่าวอืม นะครับเนาะเดี๋ยวล่าได้ป่ะที่นี่ บ่ได้ไปพูดความทำเพลงเดี๋ยวข่อยมาไวเคียนไวคือกันเด้ขนาดว่าเป็นตามสารหนานะครับเนาะ เคียนคือกันเด้ข่อย เดี๋ยวนี่ล่ะได้ยินเสียงฝนบ่นี่ อืม นี่แหละครับ อ่ามู่เจ้าก็เห็นแล้ว นี่แหละครับงวดเอ่อหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมู่เจ้า นี่แหละของฝากของตอนของพอทำเลคนเดิม ที่ ที่มาบอกกับมู่เจ้ามาฝากมาตอน ฝนตกดินอากาศดีๆน่านอน เอา มื้อนี้เอาเท่านี้ครับท่านผู้ชมผมสิรอดคิดถึงหมู่เจ้ากันเลย หาโอกาสผลก็เป็นใจเห็นไหมคุยกับหมู่เจ้าอารมณ์ดีๆฝันดีๆอารมณ์ของดีๆว่าให้หมู่เจ้าว่าของดีๆมาให้หมู่เจ้าได้ฮู้ได้ถึงทั่วกันจากช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอลา เอฟ ซี ทุกท่าน ทั่วโลกของพ่อทองแหล่คนเดิมให้หมู่เจ้า อยู่ดีมีแห้งความเจ็บไรความไข้ใหญ่มีเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการทั้งไปทั้งกลับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลกปลอดภัยร่ำร่ำรวยๆผู้ใช้งานทุกท่านเป็นเศรษฐีใหม่สวัสดีครับ